บ้านสะขืนเหนือ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต ว่าสิเป็นหมู่บ้านแบบใดนั้น เราไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเลย ไป ครั้งแรกที่ได้เข้าไปบ้านสะขืนเหนือ ไปเบิ่งนำกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสะขืนขืนเหนือ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านทุกคน ไป ไปเบิ่งนำกันเลย บ้านพัฒนา บ้านสะขืน อันนี้โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์บ้านสะขืน อันนี้เป็นโรงเรียนอัน เราก็สิเลาะโค้งมาทางพี่แหละ เพราะอันบ้านสะขืนนี่ก็ติดกันกับบ้านท่าโม่งนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันสิเป็นอยู่จุ่มเผอจุ่มหมันนะ จุ่มเผอจุ่มหมัน อันนี้จะเป็นบ้านท่าโม่งแล้วบัดนี้ พอแล้วก็อยู่แคมทางเนี่ยนะ บ้านสะขืนเหนือนี่ก็ได้ บ้านสะขืน สะขืนเหนือหรือว่าสะขืนใต้ว่าตัวนี้ อ่านกี่หนึ่งนั่นคือว่าสะขืนใต้บ่ไปเบิ่งนำกันก็แม่นกาย เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอาไปเนี่ยเราก็กลับมาพี่ เพราะว่าไม่เคยเข้ามาจักเทื่อได้อยู่ทางไหนนี่นะ เคยก็แบบแต่ทางนอกเนาะ ทางนอกก็คือพูดแหละ ผ่านทางผ่านซื่อๆนะ ไม่ได้เคยเข้ามาฮอดพี่เนาะ โอ้ นี่ได้วัดเพิ่นเนาะ ไป เดี๋ยวเราพาเข้าไปรับชมเบิ่ง โอ้ คักหลาย ซิมบ้านเพิ่นนี่จะคล้ายๆกันเลยนะ อ่า โถงามหลายอันนี้เนาะ สีแบบเพิ่นทาแบบละเอียดเลยนะ ทางนอกไม่ได้มีเพิ่นเลย รูปภาพเพิ่นเลยเลยนะ มีแต่ว่าทาสีลวดงามเลยเนาะ คักหลายปีมีหอกองนำ สะอาดเลยนะ วัดเพิ่นกำลังปรับมือเนาะ ในเฮาสิพาขี่รถอ้อมไปทางพุ้น แล้วก็จึงโค้งออกมาเนาะ คันรู้จัก คันเห็น คันเคยเรื่องเพิ่นกับครูบาอาจารย์ก็สิทักทายนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เฮาไปก่อน เห็นเพิ่นเราจึงขออนุญาตเพิ่นเนาะ โอ้ อันนี้ซื้อดินบอกเขาหน่อย
เออซื้อดินความ
โอ้
ซื้อเป็นรถเขาไล่เป็นรถเลยรถน้อยสี่แสนรถใหญ่หกแสนทั้งรถฟอร์ดเนี่ยรถกวดเนี่ย
โอ้ เขากวาดให้พร้อมเลยบ่
เออกวดพร้อมเลยปรับพร้อม
โดย วัดนี่ก็โท่มคือกันบ่เขาหน่อย
ฮะ
วัดนี่ก็น้ำท่วมคือกันบ่
ท่วมแล้วเข้าพรรษาเมื่อกี้ได้เมื่อตักบาตรเข้าพรรษาท่วม
โอ้ อันที่
พอดีใส่บาตรแล้วพอดีน้ำท่วมพี่จุคันใด พี่อันนี้ท่วมมาเลยเนี่ยมองเขายืนเนี่ย
โอ้ โดย โอ้ ที่ว่าเห็นอันโจน้อยเห็นอันนั้นเพิ่นมานะวัดนี้บ่
เออเออเออแม่ละวัดนี่แหละอันนั้นครูบาเพิ่นมาลิ้นมาลิ้นมายามแล้ว
โอ้ โดย
เพิ่นมาขี่เหือแล้วถ่ายรูปลงเฟซนั่นเด้
โดย
เห็นจั่วน้อยลอยน้ำเพียงเอิกกันแม่นละ
โอ้ ข้าน้อยคิดว่าอันบ้านตัวนั้นเฮาไปบัด
ว่า
เอ้า คือมีเห็นพญานาคไว้นี่เด้ว่ะ
เออ
ก็เลยเฮามาพี่
บ่สิขึ้นใต้อันอันนั้นน่ะอันนี้สิขึ้นเหนือ
โดย อันนี้สิขึ้นเหนือบ่
เออนั่นสิขึ้นใต้มันบ่ท่วมนักปานใดสิขึ้นใต้น่ะ
โดยโทมคือกันเนาะ
อันนี้ อันนี้มันติดบ้านอันวัดติด ติดกันนั่นน่ะแคมเซเด้ๆๆมันพังมาบัดเดียวนั่นน่ะ
โดย
อืม
โอ้ ตัวตัวนั้นเพิ่นไม่ได้ใช้แล้วบ่ข้าน้อย
เดี๋ยวมันออกที่ตม ตัวนี้ว่าคุณนี่ว่า
โดย
บ่มันบ่ได้นอนแล้วอนุรักษ์ไว้
โอ้
กุฏเก่าเพิ่นโอ้เป็นร้อยปีไอ้กุฏนี่บ่ธรรมดา
โดย
อย่างคือซิมนี่นี่นี่เบิ่งแม่นี่ ซิมก็เป็น สองสามร้อย ปีมาเลย
โดย
เบิ่งแต่รูปนาคนี่มันคือหมู่แล้วเนาะต่างแล้วนะนาคโบราณน่ะ
<laughs> โดย โดย
อ่าเป็นย่างท้ายรถนะก็
โดยโดย
ท้ายก็บรรยายไป
อ่า ข้าน้อยขออนุญาตไปถ่ายเบิ่งก่อนเด้อข้าน้อย
อืม
โอ้ คักหลายสิทุกคน นี่ หาก็เคยได้เฮามานะ เพิ่นก็ซื้อดินมาถมวัดได้เพิ่นว่า ปรับเออสูงคะแนนขึ้นกว่าเก่าเนาะ นี่พญานาค อันวัดที่ว่าน้ำท่วมเด้สิทุกคนทุกท่านเนาะ นี่ ทางใน ทางในอันศาลานี่เนาะ นี่ เพิ่นก็ปูแปลงมือพญานาค คักหลาย ไปเลยอยู่บ้านสะขืนแน่คอมเมนต์มาเลยเด้อนี่ ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวทิดบ่างพา เลาะพาชมเบิ่งพูนเลย มีหลายบอนเนาะ ทางนี้จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็แคมเซ จะได้สิพาย่างไปทางแคมเซอีก อันนี้พาย่างมาพี่ก่อน นี่ ตานาซิมเนี่ย ส่งเลยแน่นอนซิมนี่ก็ได้ นี่ ทางข้างนี่จะเป็นห้านขายเครื่องมันนะ เบิ่งแน่นี่ซิมนี่เนาะ อ่าตัวนาค ทิดบ่างคิดว่าแม่นอัน บ้านตัวนั้นบ้านสะขึ้น เหนือหันเออสะขึ้นใต้หัน มาแล้วแม่นสะขึ้นเหนือ เนาะนี่ อันนี้มัน ซิม โอ้เพิ่นแบบว่าย่าง เลาะย่างอ้อมเบิ่งได้เลยได้นี่แบบว่าเฮ็ดสองชั้นนะ โอ้นี่ดิคักหลาย พี่ เนาะทิดบ่างก็มีเคยเฮามาจักเทื่อได้นี่ฮะ งามหลายนี่ อันนี้ก็มีทางลงอีกเป็นทางลงทางนี้เนาะ ก็อ้อมไปแล้วก็ มีทางพี่อีก นี่ โอ้มาสุดอยู่ทางนี้เนาะเพิ่นมีได้เฮ็ดอ้อมไปเลย อันนี้ก็มีประตูทางเข้า โอ้ เนาะมาครั้งนี้ก็คือกัน เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะนี่ไม้เส้นใหญ่เลย เพิ่นเสือเนาะทางนี้คือกัน นี่มีทางลงทางนี้ นี่ นี่ลงมานี่แล้วก็ ย่างไปหอแจกเนาะ หอกองทางพุ่นเด้อหอกอง นี่ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนะแคมซี เราเบิ่งแคมซีก่อน ก็สิย่างไปได้อยู่ที่เนาะก็ไม่ได้ล่มไม่ได้อันนั้นก็ โอเคอยู่
ฝากไว้ว่าคันบ่น้ำท่วมก็ต้องงามนี่
ไป
กำลังงามนี่น้ำมันท่วม
ย่างไปหาเลาะเบิ่ง นี่ อันนี้เป็นพระวันเกิดเด้อ พระวันเกิดก็สิอยู่ทางด้านนี้ บ้านสะขึ้นที่ว่าน้ำท่วมแห้งๆนะน่าจะสะขึ้นใต้แบบที่บ้างก็สับสนอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> เนาะ นี่ โอ้ ปักพื้นปักไฟหมดนี่เนาะนี่ หลังเก่าเนาะที่บ้างจะเข้ามาแต่โดนเลยแหละ ส่งเด้อ เอฟ ซี ฮู้บ่หรือว่าอันพ่อแม่พี่น้องเคยมาบ่ อ่ะอันนี้เป็นกุฏิน่าจะเป็นกุฏิห้างนี่ที่เบิ่งที่บ้างเบิ่งก็คืออันอยู่ทางนกกก เนาะ แต่ว่าตัวนี้สิน้อยกว่านกกกใหญ่แล้วก็มีฮู้ว่าสิคือกับอันน่ะศาลา บ้านตาแหลวเก่าบ่ เนาะ นี่อันนี้ทางหน้าด้านหน้าเลย เนาะเราก็ขออนุญาตนำครูบาเพิ่นแล้วแหละเราสิเข้ามาเนาะ นี่ ย่างไปนี่จะล่มลงมีจัก โอ้โหเนาะ วัดแคมสีเพิ่นว่า ทำกระโทมลิฟลงเลย กระจิต เลิกเติบอยู่ได้โทมนี่ก็ได้ นี่ เนาะพี่ขีดน้ำ โอ้มีแต่ไม้คักๆเลยเพิ่นว่าอนุรักษ์ไว้แล้วเพิ่นว่า อนุรักษ์รักษาไว้นี่อ๋อตัว ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทานวัดวาพุทธศาสนานี่ก็ได้ทิดบ่างพา เอฟ ซี มาเลาะเบิ่ง โอ้มีแต่ไม้คักๆเลย ไป วัดที่เคยนะ ถือน้ำท่วมอุทกภัยบ่เพิ่นเอิ้นว่าเลยก็ภัยน้ำท่วมเนาะว่าง่ายๆก็ได้ อยู่วัดแห่งนี้ บ้านสะขึ้น บ้านสะขึ้นเนออันนี้ เจ้าเราซับซ้อนว่าสะขึ้นใต้หรือสะขึ้นเนออยู่ <laughs> เนาะถาม จ้าแจ้งแล้วบัดนี้สะขึ้นเนอเนาะจื้อ จื้อแล้วนะ นี่นี่นี่เห็นไหมแคมเสเลยว้าวโธ่ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้เฮามาได้มาเห็นได้มาเห็นกับหูกับตาเลย บ้านท่าโมงก็ได้เฮาไปแล้วแคมเสแบบนี้แหละท่าโมงก็ได้ เนาะ ท่าโมงสะขึ้น ลำบองเออลำบองนี่เขาไม่รู้ว่าอยู่เสือนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน หาเงินได้ก่อนจึงจึงสิเลาะไปลำบอง เรือเบิ่งเบิ่งคลิปนี้แหละบางทีก็สิไปฮอดลำบอง มีหัวอยู่แถวเลยนะ สิถามคนตะพือตะพืดไปแล้วบัดนี้ นี่เห็นไหม โอ้แขมสีเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดกำแพงแล้วมีอยู่น้ำเสาะน้ำทังว่าเสโค้งเลยนะบัดนี้ เนาะ นี่ ก็ไหลลงไปพุ่น ไปฮอดสะขึ้นสะขึ้นใต้อีกบัดนี้ เนาะ สะขึ้นใต้ใต้กับคลิปที่ผ่านมาเด้ นี่น้ำมันทังเข้ามาพี่ดินสายถมวัดไปเลย โอ้ วัดนี้ที่ว่าน้ำท่วมเนาะ อันนี้ไม่แม่นเป็นเสแยกไหมจังนี่คือเห็นแม่ใหญ่ คนหนึ่งเกี่ยวหญ้าอยู่นี่จะควรไปเชื่อเลย เป็นเสเลยนะแคมเสเลยโอ้เสกว้างเลย กว้างแห่งเนาะบอนนี้ ไปเบิ่งก่อนแม่ใหญ่เพิ่นเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนี้ พี่ โอ้โห อยู่ทางลุ่ม โอ้สบายดีแม่ป้า เห็นเกี่ยวหญ้าอยู่ผู้เดียวก็เลย มาเลาะเบิ่งวัดนี้ก็เลยเข้ามาพี่
เออ
เสนี่กว้างเนาะ
เออกว้างไปกว้างไปเลยสิบ่มีวัด
เออเพิ่นเสาะฮอดไหนพี่เนาะแต่เก่านี้อยู่เสือแม่ใหญ่อันเขตวัด
อืม โอ้อยู่หลุมพู
เออเพิ่นเสาะเข้ามาฮอดพี่เนาะ
อืมปีนี้เสาะหลาย
โอ้แต่เก่ามีฮอดพี่ซ้ำแม่นบ่
เออบ่ฮอด
อืม แม่ใหญ่นี่อยู่บ้านนี้
เออในบ้านนี่แหละ
เอออันบ้านนี้เยอะบ่จักหลังคา
จังหวัดเด้ออันนี้นะ
ปะประมาณว่าฮอดบ่อันร้อย
ใหญ่หั่นแหละ
ประมาณร้อยพุ่นแหล้วเนาะ
เออร้อยตายพุ่นแหละ
เออพุทธเจ้าอันอาวาสนี่เพิ่นซื้อเลยก็
คืออันนี้นะ
โดย เนี่ย
งานเนี่ยพออุดร
เนี่ยพออุดรโอ้คนเพิ่นอยู่บ้านนี่แหล้วบ่
เออ เพิ่นฮักมาปีนี้แหละเพิ่นมาแต่บ้านบากพุ่น
โอ้ ลูกก็ฮักก็เคยเฮามา
อืม
มีเคยเฮามาจักเธอได้ยินแต่ว่าบ้านสะขึ้นบ้านสะขึ้นเนาะ <laughs> สะขึ้นท่าโมง
หากมาปีนี้แหละหากมาจำพรรษา
โอ้แต่เก่าก็มีองค์อยู่อยู่เนาะ
อืม
โดยเพิ่นมาแต่บ้านบากเพิ่นมาอยู่พี่
เออเพิ่นมาแต่บ้านบากเพิ่นไปเอาบ่มีเนี่ยพอ
อัน โดย
มีแต่จัว
โอ้ลงไปนี่แหละ
ใหญ่ตาย
บ้านเพื่อก็ลงไปนี่ฮะ
นะ
ลงไปทางนี้
ใต้
โอ้บ้านใต้อันนี้บ้านเนอเนาะ
อันนี้บ้านเนื้อขึ้นพุ่นน่ะทะม่วง
โดย
ไปข้างนั้นน่ะบ้านดง
เอออันอันบ้านลมบองอันได้อยู่เสือ
พูดใต้พูด
เออยังอยู่ลุ่มบนเนาะ
เออยังอยู่ลุมอีก
โอ้บ้านลำบอง
อืม ภาคไปใต้ภาคเชฟไปทางนั้นกับบ้านนั้นบ้านเมาภาคกันลงไปพุ่นบ้านลุบองภาคไปทางนั้นบ้านสิฮัก
อืม
ผู้แหละลงไปพุ่นกับเพกาผู้แหละกี่ปูน
โดย
ลงไปพุ่นเลยเลย
โอ้ลงไปทางลุ่มพุ่น
เออ
มาคิดว่าเอ้าบ้านลมบองอยู่เทิงพุ่นบ่วะ
<laughs> บ่บ้านละบ้องอยู่ลมพุ่นละ
อืม เออเฮาเฮาเฮาทางเลอะอันนี้
นะ
เข้าไปทางโรงเรียนบ้านสะขึ้นนี่บ่
ไปทางไหนก็ยังความเซ่ตัวนั้นอีกพุ่นแหละไปขวาขัวบ้านเพกา
โอ้ข้ามโคเพกา
ไปทางนี้กับผู้ไปทางมาทวดบ้านนานาผู้ลงผู้ หอดบ้านเมาหอดบ้านบอง
โอ้ โดยโดยโดย มันหลายทางหลายแยกเนาะไม่ใช่
อืมมันลายเซ่ไปทางนี้
โดย เออเอาขอบเจอหลายๆมาถ่ายบรรยากาศ
อืมอ่ะ เอออ่ะ
วัดโอ้ยคักหลาย
ไปดีแหละ
เนาะไฟฟ้าเพิ่นก็เกี่ยวหญ้าอยู่ที่ เกี่ยวหญ้าเฮาโง่แขมเสนี่ เบิ่งแน่ผู้เจินลงไปเลย โดย ปาโต นี่ เอาสิประมาณซ้ำนี่แหละ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ พาเฮามาเบิ่งแล้วนะก็ขี่รถเฮามาทางเฮามาก็ถือว่ามีหญ้าปะเลอเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เลยเพิ่นกำลังปรับโปรแปลงอยู่ คลิปหน้าเราจึงมาพ้อกันเมื่อคลิปนี้อำลาพาจากเนาะ ท้ายสุดนี้ให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแหงแล้วก็สบายดีหมดทุกคนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คลิปหน้าเราสิไป เฮอเบิ่งอยู่เสือแน่กะถ้าติดตามเบิ่งนำกัน คลิปนี้อำลาพาจากเด้อคลิปนี้เด้อ ฝากติดตามได้เนาะช่อง YouTube ทิดบ่างกะ ไว้เป็นกำลังแหงมกแหงเจอแน่พอได้แบบ อ่าพอได้ อันน่ะ support ไปเนาะในครั้งหน้าพู้นแหละ ขอบใจหลายๆ สบายดี.